วันนี้เรามาดูชุดถุงลม แปด วาล์ว Magicair ถังสแตนเลสปั๊มแท้ วี แอร์ ในอัลพาร์ด สองพันยี่สิบเอ็ด สีแดงกันบ้างนะครับ คันนี้ก็เป็นรถป้ายแดงอีกหนึ่งคันที่ออกมาแล้วก็มาจัดหนักเลยครับ คันนี้ก็เป็นคันที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ของในกลุ่มอัลพาร์ดวิวไฟแล้วนะครับ คันนี้จับคู่กับล้อ W Work ขอบ ยี่สิบ บี เอส ที สอง พร้อมยาง สองสี่ห้า สี่สิบ ยี่สิบ โตโยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานกันนะครับ ระดับวิ่งครับ ช่วงล่างเป็นสตับปรับเกลียวของ Head Drive เอามาทำถุงนะครับ คู่หน้าครับ ขอบอกว่ายืดได้สูงด้วย แล้วก็เตี้ยด้วยครับ แถมวิ่งนุ่มๆด้วยครับ เบอร์หนึ่งครับ อันนี้จะเป็นระดับเมมไว้วิ่งเตี้ยนะครับ กองครับ จบคันที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ของในกลุ่มแล้วนะครับ ขอบคุณครับ